กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆครับในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมา ทุนวันนี้ครับหกสิบบาทครับเริ่มต้น bet สองกันเลยครับผม มาดูดีว่าจะเข้าจะมาหรือเปล่านะ พอใครที่เข้าใหม่ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย โดยการกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับ แล้วก็ ติดตามทุกคลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกทุนทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับช่วงปลายเดือนเนาะ อุ้ยสวยงามครับดอกนี้ หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ ครับโอ้โหแดงนี่ว่าจะเข้าครับ big win ไปก่อนครับ หกสิบสามจุดหกศูนย์ ครับกดต่อไหลต่อยาวๆไปครับผม มาลุยกันหน่อย จะบึมบัมซัมเบ้หรือไม่นะครับ เลื่อนซ้ายมาเจเข้าสวยงามครับ เขติดไหมครับโอ้โหเขียวไม่มาครับผม เจมาไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ดีครับอย่างนี้วายเชื่อมก็บึมบัมอื้อหือ กูจะบึมบัมซัมเบ้ กดไปไหลไปครับผมน้ำเงินมา ไม่เข้าครับไม่เป็นไร ไหลไปยาวๆครับ มาดูดีสาวทำจะมาได้หรือไม่ครับสวยงามครับผมขอพี่เขียวช่องสามครับโอ้โห จัดมาครับสิบหมุนอย่างนี้ จัดไปครับเบ็ดสอง สวยงามครับขอช่องแรกมา โอ้โห เจไดพี่พี่ทองนะสิบช่องแรกมาครับ A ช่องสาม อย่างนี้มีลุ้นต่อเนื่องครับ K ก็ได้ครับโอ้โหมีลุ้นสวยๆครับอย่างนี้ เกินไปจาน กดต่อไปต่อแล้วกัน ก็ ผมจำรอบไม่ได้รอบฝากเนี่ยเอาเรื่องอยู่ครับ <laughs> มา ขอชมขอดูกันหน่อยครับผม จะมาหรือเปล่าครับ สวยงามครับติดไหมครับอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิ่งจัดเลย บืมบามต่อครับ เคเข้าสวยงามครับกดไปไหลไปครับเขียวเข้าอู้หูมีลุ้นอีกครับอย่างนี้ ไปกันยาวๆครับโอ้โห big win ไป สามศูนย์แปดจุดแปดศูนย์ครับ กดไปไหลไปครับผม โอ้ bet สองได้มาสามร้อยเอาเรื่องครับ ของดีครับอย่างนี้โอ้โหเงินรางวัลรวมครับจัดไปสามร้อยยี่สิบหกบาทครับ โอเคครับผมขออนุญาตขยับ bet เลื่อน bet ละกันนะครับ จริงๆสามารถหยุดก่อนได้นะแต่ถ้า ไม่ได้ฝาก หลายรอบอะไรประมาณนี้นะก็สามารถจบทำกำไรได้นะได้มาสี่ถึงห้าร้อยนี่ก็โอ้โหเหลือเฟือแล้วครับเพื่อนๆแต่ส่วนส่วนตัวผมชอบเสี่ยงๆไง มีบางรอบก็เหมือนกันขึ้นสี่ห้าร้อยนะครับกดไปมาปุ๊บโอ้โหโดนดูดกลับไปที่ศูนย์บาท ก็ต้องมาเริ่มกันใหม่อย่างนี้นะ เคเข้าครับ พี่ม่วงอย่างนี้สวยงามแน่นอนอือหือเสียดาย สวยครับ scatter มีลุ้นเข้าครับ เอ็ดแปดนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะถ้าแตกถึงพันอ่ะ โอ้โหนิ่งจัดเลย เดือนซ้ายครับอย่างนี้อือหือ เลื่อนต่อครับ A มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Y ติดอีกดอกก็บืมบัมซัมเบ้โอ้โหเสียดาย หนึ่งแปดเก้าจุดหกศูนย์ ครับ ลุยกันต่อ สิบช่องสามมาครับ โอเคมีลุ้นครับช่องสองครับ ถือว่ามาดีครับ Y ติดอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมสวยงามมาต่อครับไป อือเอาเรื่องครับ ได้มาเยอะเชียวนะครับขออนุญาตนะ <coughs> ผมยัด bet ไปเลยครับผมมา จัดไปครับ bet สิบ ก็ดูกันต่อยาวๆครับมาดูดิว่า มันจะถึงพันได้หรือเปล่าใจหนึ่งก็เสียวๆแล้วอยากหยุดเหมือนกันแต่ก็เออเอาให้มันแล้วมันรู้รอดไปเลยครับวายเชื่อมครับ เจ เค สวยงามครับดอกนี้โอ้โหคิวได้มาด้วยครับไหลต่อยาวยาวไปดีจาน โอ้เอาเรื่องครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างนี้ ขอช่องแรกมาสวยงามครับกดต่อไหลต่อไป บึมบัม big win ไป ยัดเลยครับเก้าร้อยบาทครับอีกแค่หนึ่งร้อยนิดนิดไม่ถึงร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะ พอจะถึงพันนะครับนะเล่น safe safe เอานะครับดูดูว่าเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นนะ ใครมี step ดีๆอย่างนี้นะพูดคุยทักทายก็สามารถทักกันมาได้นะครับเพจสังโฆนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามอะไรก็จัดมาครับผม scatter เข้าหน่อยครับอย่างเงี้ยโอ้โหมาซะด้วยครับผมว่าปิดฉากแน่นอนครับตอนนี้แตกพันสองเลยครับ ก็ถือว่าเป็นโบนัสของเราไปนะชิวๆครับ ยังไง โอ้โหเจน่าจะมา scatter ครับ scatter ขออนุญาตกินน้ำแล้วเมื่อไหร่ร้อนมากเลย ฟรีในฟรีไม่น่ามาครับ ผมว่ามันน่าจะให้เราเยอะแล้วอะ โอ้โหไม่เข้าครับ ลุยกันต่อ สวยงามคิวมา คิวช่องสามครับติดไหมครับ โอ้โหนิ่งจัด เขเข้าสวยงามครับเลื่อนซ้ายอย่างนี้ก็ โอ้โหนึกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหได้มาพันห้าเพื่อนๆเท่านี้ก็พอเลยครับ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ สวย ไหลมาอีกไหลมาอีกอือหือหนึ่งหมุนสุดท้ายครับ ส่งกันซะหน่อย สุดท้ายท้ายสุดโอ้โหจบแล้วครับจานโอ้โหถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันครับสามร้อยหกสิบหกบาทครับโอเคครับผมทุนหกสิบบาทนะครับจบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้โหได้เท่านี้ก็พอแล้วครับใครชื่นชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย